ครับ สวัสดีครับ หยุดไป 3 วันครับ หาคลิป กลับมาชมทีมงานรถดัมแมคโครอีกครั้งหนึ่งครับ ก็ยังอยู่กับเจ้า PC 200 รุ่น 5 ครับ ย้ายบ่อมาลงบ่อใหม่ครับเนี่ย บ่อลูกนี้จะเป็นสามเหลี่ยมทองคำเนาะ บ่อลูกนี้จะเป็นรูปทรงสามเหลี่ยมทองคำก็เถ้าแก่ได้มาเปิดพาลูกน้องมาเปิดบ่อใหม่แล้วครับ อยู่บ้านก็ฝนไม่ตกมาจะเป็นเดือนแล้วครับเนี่ยไม่มีฟ้ามีฝน น้ำซึมไหลออกก็ใช้เครื่องสูบน้ำดึงออกครับเนี่ย ครับ สำหรับในการทำงานก็บ่อลูกนี้ก็งานเจ้าใหญ่สำหรับทีมงาน หลังจากหว่านข้าวหว่านน้ำเสร็จก็ได้มาทำการทำงานก็บ่อลูกนี้บ่อเป็นลูกที่2ครับ เป็นบ่อลูกที่2เนาะสำหรับทีมงานเถ้าแก่หจก.รัวรุ่งเจริญ ไปลูกพี่ไป ก็สำหรับบ่อลูกนี้ก็จะได้ดินหลายร้อยเที่ยวอยู่ครับสำหรับบ่อลูกนี้นะ ก็ยังเป็นเจ้าใหญ่ที่เดิมครับ 3,000 เที่ยวกลายเป็น 5,000 เที่ยวสำหรับงานถมที่ วิ่งงานเที่ยวครับเที่ยวละ220 บาทเกตพร้อมนะไปลูกพี่ปอปี้ ปอปี้ไปก็บ่อลูกนี้เขาก็เจ้าของที่เขาติดต่อกับเถ้าแก่เองครับ ไม่ได้ผ่านใคร แค่เจ้าของที่อยากได้บ่อให้ลึก บ่อลูกนี้เป็นบ่อของพี่สออัครวี ลูกนี้เป็นบ่อที่นาพี่สออัครวีนะครับเนี่ยบ่อลูกนี้จะทำเป็นสามเหลี่ยมทองคำตอนนี้ก็ยังมีขี้เรนก่อนนะ เอาละงานหนักขึ้นอยู่กับรถไถแล้วทีเนี้ยขี้เรนล้วนๆเลยแจนเอ็มเอลขี้เรนให้ แดดเป็นแดดซูมให้ดูใกล้ๆเลย ตักขี้เรนเลย ก็จะใส่ไม่เยอะเท่าไหร่หรอกครับเพราะว่าเป็นงานเที่ยวเนาะดินก็หายากแล้วช่วงหน้าฝน ถ้าใครมีบ่อก็ให้ไปขุดให้ก็ยินดีครับ แต่ว่าอยู่ในเขต หมู่บ้านหนองกระทุงอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับไม่ใช่ว่าไปทั่วแดนแสนอีสาน ไปป๊อปปี้ น่วมน่วมครับน่วม ดินน่วมแล้ว ดินน่วมแล้ว ดันขึ้นมาเรื่อยป๊อปปี้ ก็เหลือแค่บ่อนี้ก็จะย้ายไปอยู่หมู่บ้านอื่นแล้วครับ ตอนนี้ก็ยังวิ่งไปกลับอยู่ประมาณโล ไปกลับไปโลครึ่งกลับโลครึ่งก็ประมาณ3 โลเนาะ ไม่ไกลเท่าไหร่ครับแต่ว่าจะย้ายบ่อใหม่ก็อยู่ประมาณ ไปกลับ 6-7 โลครับ แต่ว่าบ่อนี้ก็ยังวิ่งใกล้อยู่ครับ นู่นครับที่โรงเรียนจะมองเห็นเป็นแถบสีดินครูอยู่นู่นเนาะผมซูมให้ดูเนาะ นู่นแหละครับนั่นแหละครับที่ลงดินเนาะหมู่บ้านหนองกระทุง อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ ตอนนี้ก็ ไปกลับก็ประมาณ2 โลกว่าถึง3 โลเนาะ ชม ก่อกันน้ำซิ่ง โอ้ย แดดร้อนนะครับเดี๋ยวต้องถอยหลังแล้วครับโทรศัพท์ร้อนเกิน ร้อนเกินร้อนเกิน ต้องอยู่ในร่มนะถอยก่อน ไม่ไหว ชมในมุมนี้นะ พี่สอก็จะได้บ่อลูกใหญ่ๆ พี่สอก็จะได้บ่อลูกขนาด ใหญ่ลึกครับจัดว่าลึกแล้วก็ใหญ่ เอาให้เต็มที่เลยสามเหลี่ยมทองคำเพราะว่าคูห้วย จะกินที่นาไปด้วยเนาะ ไปก่อกันน้ำซิ่งไป ไม่มีฟ้ามีฝนครับ ผู้เฒ่าผู้แก่ก็บ่นอยู่ว่ารถดำวิ่งดินหน้าฝนนี่แหละฝนไม่ตก มันครำ เขาเรียกว่ามันครำเนาะ ครำฟ้าครำฝน ทำให้ฝนไม่ตกเลยก็ว่าเฒ่าแก่หอจกรวดมาวิ่งดินช่วงหน้าฝน ทำให้ฝนไม่ตก ทำให้ฟ้าฝนไม่ตกเนาะ ก็ผู้เฒ่าผู้แก่ก็ บ่น ที่นาก็ไม่มีน้ำเลย ฝนไม่ตกก็ทำไงได้ โอ้ผมว่าผมจะอยู่ในร่มนะ ถอยมา จานเนมก็ค่อยกวาด แล้วก็จะได้เอาดินแห้งมาปูลงไปอีก ชั้นหนึ่งเนาะ สำหรับทีมงาน ก็ ลูกน้องมีงานทำช่วงหน้าฝนก็โอเคแล้วครับ วันละ300ก็ เอาไปเถาะดีกว่าอยู่เฉยๆ ทำไงได้ เรามันก็ลูกจ้างเหมือนกัน ช่วงหน้าฝนเถ้าแก่มีงานให้ทำก็ดีแล้วครับ พอจะได้ค่าปลาทูค่า น้ำพริกปลาร้าหน่อย ไปลูกเป้ วันนี้ก็ขาดหายไปก็คือ อ้าวหมด ดินมันน่วมครับ ดู ต้องกดคันเร่งหน่อยเนาะเพราะว่าดินมันยุบลง เอาหน้าดินแห้งมาปูกลบดินขี้เรน จานเอ็มแต่งทางให้ก่อน แต่งทางขึ้นทางลงก่อนสำหรับบ่อลูกนี้บ่อลูกใหม่เนาะ ก็ รถร่วมก็ไม่มีครับ มีแต่รถบริษัท สำหรับ ต่อต้อน ก็หาย ซอแซกก็หาย ก็มีแค่รถบริษัทวิ่ง หรือยังไงผมก็ไม่เข้าใจ ก็ ผมก็ถ้าแกให้หาบ่อดินให้อีกก็หมดสิทธิ์แล้วครับผมไปถามเขาก็ไม่ขุดละเพราะว่ามันเขาว่าเสียดายข้าวถ้าขุด แต่ว่าขยายอย่างนี้ก็ บ่อลูกนี้ก็สูบน้ำออกครับ สูบน้ำออกเพราะว่าเขาขุดไว้มันตื้นเนาะเราถ้าเจ้าของที่เขาอยากได้บ่อลึก เขาก็เลยให้ทีมงานเถ้าแก่รวนมาตั้งเครื่องสูบน้ำแล้วก็ขุดให้มันลึกลงกว่าเก่า สำหรับบ่อที่นาสออาคารามี เนาะสำหรับพี่สอ บ่อลูกนี้ นะ มาชมกันสำหรับมุมนี้เนาะเดี๋ยวค่อย ลงไปดูอีกมุมหนึ่ง มาถอยมาลูกพี่ หลังจากที่พักเที่ยงเสร็จก็นี่รอบที่สองของเที่ยวแล้ว เที่ยวสองเนาะ สำหรับกินข้าวเสร็จข้าวยังไม่เรียงเม็ดดีเลยครับลุยละทีมงานนี้ เท่าแก่ว่าตึงตังตึงตังแต่ลูกน้องข้าวยังไม่มีเรียงเม็ดเลย เท่าแก่ว่ามาลูกน้องจัดให้ สำหรับบ่อลูกแรกก็ขุดได้ลึกแล้วครับ แต่ว่า จะเข้าไปถ่ายคลิปให้ดูอยู่ มันดินมันสไลด์ลงเนาะ ด้านหนึ่งมันเป็นดินทรายทีนี้ สูบน้ำขึ้นแล้วดินมันสไลด์ลงมันทำให้บ่อพังลูกนั้น ไป จัดไปลูกพี่จัดไป รถแต่ละคันก็คงจะแอร์เย็นเพลงเพราะเนาะ เพราะว่าอากาศร้อนจริงๆครับวันนี้ อ้าว เบอร์5หลอกลวงอีกแล้ว เวลาออกตัวมาก็เดือดๆหน่อยครับ เพราะว่าด้านล่างเป็นดินขี้เรนเอาดินแห้งมาปูทับ ไปลูกพี่ไป ไป ก็จานเอ็มก็จะเดินลงไปด้านล่างนะครับเนี่ย สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ